สำหรับวันนี้ก็จะได้พูดถึงพระอนาคามีมัรตต่อไปเมื่อคืนนี้ได้พูดถึงพระอ,อนาคามีมัรคเริ่มต้นได้น็กน้อยก็จบวันนี้ขอพูดต่อสำหรับอน,นาคามีมัรคนี่ก็มีอาการฝึกในการตัดกรรมฉันทะ กับตัดพยายามบาหรือปฏิฆะเรียกวความโกรธความพยาบามบาทให้หมดสิ้นไปยังการเจรในรุมให้เข,าข้าถึงกาอนาคามีผลหรือว่ากาอนาคามีมัคก็จำที่ต้องรวบรวมกำลังสมาธิจิตให้มีความแก่กล้ามีความทรงตัวมีความเข้มแข็งแต่ถ้าเราจะกล่าวก็ไปว่าถ้าปฏิบัติมาตามด กว่าจะถึงพระสิทธาคามีอาน,นาสมาธิมันก็เริ่มเข้มแข็งแล้วหรือว่าเพราะว่าเราก็ปฏิบัติมาตาบรนดับหมายถึงว่าการที่เป็นพระสิทธาคามีได้นั้นก็ต้องระง,งับมันเท่าความโลภมันเท่าความโกรธมันเท่าความหลง นี่การมันเทาความโลภมนเท่าความโกรธมัเทาความหลงได้ก็เรียกว่าความโลภความโกรธความหลงยังมีอยู่จะเรืนอนน้อยเพีมทีนี่มาถึงพระอนาคามีตอนนี้ถ้ายังไม่ถึงอนาคามีผลก็ไม่จบก็เรียกว่านอนาคามีมัรคแปลว่าการเดินทางเข้าไปถึงพระอนาคามีผล ส่วนสำคัญอันดับแรกเราจะต้องรวบรวมกำลังสมาธิให้หนักควบก,กับอารมณ์ของวิปัสสนาญาณคืออริยสัตว์นั่งแก่พิจารณาร่างกาย,ท,ากาย,กายท,ที่ื่อกายคตายยติทิพีพิจารณาดูร่างกายประกอบด้วยการสามิบสองมีผมขนเล็บปันหนังเนื้อ ตัปไส่ปอดอุจาระภสษาวะอาหารใหม่อายาเก่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสมหะน้ำลายเป็นต้นที่เจรนาดูตามความเป็นจริงในด้านสมถะภาวนาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสกรปรกหรือมันมสะอาด ไม่ใช่จะไปนั่งท่องเกศาโลมานาคาทันตาตะจูตะจทันตานาคาโลมาเกสาอันนี้มันเป็นตัวทำให้จิตเนสมาที่เฉยๆไม่ใช่โกตัดก็มาถ่ายกองนี้กายคตานุสติก็ดีแล้วอนุสติทั้งหกทั้งสิบประการก็ดีอสุปกรรมฐานทั้งสิบประการก็ดีเป็นกรรมฐานที่เจรณา ไม่ใช่มานั่งภาวนาเป็นนกแก้วนกะขุณทองทำจิตให้ทรงอารมณ์ว่ามันมีสภาพเป็นอย่างนั้นตามความเป็นจริง <c oughs> คำว่าทรงชานในที่นี้ก็หมายความว่าเห็นว่าร่างกายทั้งหมดมันสกปรกให้ความรู้สึกว่าสกปรกนี้ให้มันทรงอยู่ตลอดเวลา ทั้งเวลาหลักตาพิจนนารณาเวลาลืมตาเวลาเดินไปเดินมาทำอะไรอยู่ให้จิตมันจับอารมณ์นี้จนชินอารมณ์ไม่คลายไปจากจิตเห็นสัตว์เห็นคนเห็นวัตถุไม่มีอะไรสวยเพราะทุกอย่างมันสุกปรกหมดหาสะอาดไม่ได้ดอกไม้ที่พระพรั่งอยู่ในปา่า ในเรืสวนมันมีความสีสวยสดงดงามแต่เขาไาใกล้จะรู้ว่ามันมีฝุ่นมีละอองแตกเพ้ิอนอยู่ด้วยเกาะอ,อยู่ด้วยมันสกปรกคนและสัตว์มีสภาวะต่างๆเต็มไปด้วความสกปรกตัวสกปรกนี้ไม่ต้องอธิบายมาก เพราะมันรู้อยู่แล้วถ้าเราไม่รู้มันก็ระยำเต็มทีไม่ใช่เดียว่งโง่ของไม่เห็นอยู่กับตัวของเราเองอะไรบ้างที่เราต้องชำระร่างมันอะไรบ้างที่เราต้งเกียดในร่างกายของเราที่มันอยู่ในร่างกายของเราเราทําไม่รู้ไม่เห็นแต่มันหลั่งไหลออกมาแล้วเราเกลียดชืออจาระปัสสาวะนําลายเมือใครเป็นต้น หรือว่าน้ำเลือดน้าเหลืองน้ำหนองถ้ามันหลั่งไหลยออกมาเรารังเกียจว่ามันสกปรกนี่สภาพอย่างนี้เรามองเห็นชัดอยู่แล้วนอกจากที่ท้องว่าจะเป็นเ,เพียงว่าเราไม่สนใจจริงจะไม่เห็นว่ามันสกปรกคำว่าสนใจนี้ไม่ได้สนใจในกรณีพิเศษ สนใจให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงให้การ,รแสวงหาของจริงนี้ไม่ต้องใช้ปัญญาอะไรมากแค่สัญญามันก็ใช้ได้ระจ,จาระที่ถ่ายออกมาส,ามสะอาดทั้สกปรกก็รู้ปัสสาวะที่ถ่ายออกมาส,ามสะอาดทั้งสกปรกก็รู้น้วลายอยู่ในปากอมได้บนออกมือไม่กล้าแต่ส,สะอาดทั้งสกปรกก็รู้ ร่างกายทั้งตัวเงือใใรแล้วมามนสนาสาทั้งศอกก็รู้ในเมื่อรู้แล้วแต่แกล้งทำเป็นไม่รู้หรือไม่สนใจมันก็เป็นนิสัยของสัตว์ในอบายภูเพราะอะไรก็ไม่หมดกิเลสไม่หมดตัณหามีแต่ความทุกข์ตลอดกาล นิน่นเนื่องๆทีรณา,ากายคตานุสติโคการสุปสัญญาอาสุปสัญญาและอสุภกรรมฐานนี้มันอันเดียวกันอาสุปสัญญาแปลว่าจำได้ว่ามันสกรปรกอย่ตลอดเวลาทุกชิ้นทุกส่วนทุกต่อตารางเสซนของร่างกายไม่มีจุดไหนที่มีความสะอาด มันมีด้วความสุกปรกโสมอม,มอยู่ตลอดเวลาหาจุดสะอาดจ,จริงๆไม่ได้อันนี้มันเป็นเนื้อแท้ของร่างกายจริงๆนี่นั่งคิดนั่งพิจารณาค่้ยควรพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงไม่ใช่ไปแกล้งเห็นใช้สัญญาความจำมันต้องจำจำได้ สภาวะที่เป็นควรจะจำมีเยอะไม่ต้องเป็นนั่งหาไล่เดียมันมันเป็นของจริงนี่การเจริญกายกระตานุสติกาสุปัญญาแนี่สุขกรรมฐานเขาเจริญแบบนี้แื้วขณะใดาที่ยังรู้สึกตัวอยู่เรามีความรู้สึกต่างความเป็นจริงว่าทุกสิ่งของร่างกายและวัตถุทั้งหมดมันสุขรลง ถ้ารมรงอย่างนี้แล้วเห็นว่าร่างกายเราสปกปรกร่างกายคนอื่นสปกปรกร่างกายสปกปรกสัตว์สกปรกวัตถุธาตุต่างๆในโลกไม่มีอะไรสะอาดสกปรกทั้งหมดเรานัาสิ่งทีว่าอะไรสะอาดบอกด้วอย่างนี้มีอะไรบ้างที่มันสะอาดสะอาดที่ไม่ต้องชำระล้างเช็ดล้างมันมีไหม มันไม่มีมันไม่ได้สิ่งสกปรกทั้งหมดนี่เราต้องการความสะอาดแต่เราต้องการความสกปรกที่เรามีความรักเรามีความปรารถนาเรามีความต้องการเนื้อแท้จริงๆเราต้องการของสะอาดแต่ไม่ต้องการของสกปรกแต่แต่ว่าเราก็พบว่าส so ิ่งสกปรกเข้าเราต้องการไหม ถ้าอารมณ์จิตของเราต้องการก็เ็นนำม,มาสักหน่อยได้ไหมนะ่ะว่าเองอยากเป็นสัตว์นรกหรือยังไงได้อยากเป็นเปรตได้อยากเป็นอสูรกายได้อยากเป็นสัตว์ปีศานเพราะว่าอารมณ์อย่างนี้ไม่ใช่อารมณ์ของพระอรียเจ้าเป็นอารมณ์ของสัตว์ในอบายภูมิมีทัญญา จำได้มีความจำแต่ว่าไม่สร้างความจำให้เกิดมีตาทำเหมือนว่าไม่มีตามีหูทำเหมือนว่าไม่มีหูมีจิตสำหรับจะคิดจะจจำมันต้องไม่รู้จักคิดไม่รู้จักจำอาการอย่างนี้มันไม่ใช่อาการของคนหรือว่าไม่ใช่อาการของเทวดาหรือผมหรือว่าไม่ใช่อาการของพระอริยเจ้า มันเป็นอารมณ์หรือว,ว่าเป็นากายของสัตว์นรกหรือว,ว่าเปรตอาุรกายสติรฉานถามใจมันว่าพอใจที่จะลงนรกไหมที่ยงังมัวเมาอยู่ในโลกกายของคนหรสัตว์ความมัวเมาอย่างนี้มันเป็นตัณหาเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์เป็นปัจจัยเกิดฝ่า,าทางความยึดมันม่นถือมั่น เมื่อยึดมั่นที่มันวมา่รงกายเป็นเราเป็นของเราขอสกปรกเห็นว่าสะอาดของไม่สวยเห็นว่าสวยของที่มีสภาพที่สดโสมเป็นปกติมองไม่มองเห็นต่างความเป็นจริงคิดว่ามันมันทรงตัวอาการอย่างนี้มันเป็นสภาวะของจิตที่จะต้องตกเป็นอวัย,ยภูมิระว่าไม่มีความผองใสของจิต ถ้าหลงอยู่ในรูปอย่างนี้ของเลวเห็นว่าเป็นของดีของสกปรกเห็นว่าเป็นของสะอาดจิตมันก็เศร้าหมองจิตเศร้าหมองไปไหนพระพุทธเจ้ากล่าวว่าจิตเตสังลิเททุกขติปาติการขาเมื่อลมจิตเศร้าหมองตายแล้วก็ไปอบายภูคิทำไมจึงว่าเศร้าหมองเพราะว่าเราคิดว่ามันดีนี่ เวลาใหม่ๆมันก็ผ่องใสสดสวยงดงามแต่ว่าทั้งๆท,งที่มันผ่องใสยอยู่นั่นแหละมันก็สนแสดงการสกปรกอยู่ตลอดเวลาหาอะไรดีไม่ได้แต่เราไม่มองที่ไม่ใช่ปัญญาพิจารณาายอะไรเป็นสำคัญความโง่ไม่ใช่โง่อย่างเดียวบ้าด้วย ว่าคนโง่มันก็มีพอยใช้ปัญญาก็พอมีปัญญาเป็นเครื่องคิดก็มีสัญญาเป็นความจำคนโง่นี่มันไม่โง่ทั้งหมดมันโง่แต่บางอย่างเท่านั้นแต่สิ่งที่ลับมีความละเอียดคนโง่อาจจะคิดไม่ถึงแต่ว่าร่างกายของคนเราสกปรกมันเป็นของไม่ยากที่คนโง่จะมองมองเห็นมองเห็นได้น่าสกปรก แล้วเราติดใจว่ามันสะอาดนี่ไม่ใช่งโง่คนงโง่เป็นคนบ้าตรืว่าไอของสกปรกว่าสะอาดแต่มันคนงโง่เขาไม่พูดคนบ้าเท่านั้นถึงจะกวดถ้าาร์เรามีความบ้าไร้สติสัมปชัญญะไม่มองหาตามความเป็นจริงเราก็จงถามมันว่าไปไหนใจมันเศร้าหมองมันก็ยอมยึดถือ เวลามันสุดทรงข้ามาจริงเราเสียดายเสียใจเวลาจะพังจะสลายตัวเราเสียดายเสียใจไม่อย่างอันพังสลายตัวในกฎธรรมดาของร่างกายมันมีความเกิดขึ้นเบื้องต้นมีความแปรปรวน็นธรรมดามีการสลายตัวเป็นอันดีสุดนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายแต่ว่าคนบ้านี่มิวุวาทานยึดมั่นแบบร่างกายมันจะต้องเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา จะต้องมีความตึ่งตลางอยู่ตลอดเวลาจะต้องไม่มีการสุดโทมจะต้องสะอาดตลอดเวลาแต่ความจริงมันสกปรกนี่มันจะทรงตัวได้ไหมมันก็ทรงไม่ได้มันขึ้นไปหาความเสื่อมเพราะเสื่อมกับแก่ขึ้นมาเกิดไม่สบายใจเนี่เราไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเป็นไปเกิดกุญนงานหูฝ่าตาฟางกำลังไม่ดี ความจำเสื่อมเดือดร้อนเพราะไม่ยอมรับนักถผิว่ามันจะแก่นักเข้านักเข้าเป็นแก่นานๆเข้าอาการชิตเกิดขึ้นเอาแก่ไม่เป็นไรขออย่าให้ตายก็แล้วกันนี่ยังจะถวงต่อไปอีกแล้วร่างกายมันทรงได้ไหมกฎธรรมดามันจะต้องตายแล้วทำไมจะไปห้ามมันห้ามมันก็ห้ามเลยได้นี่คนดีแล้วก็คนโง่เขาไม่คิดอย่างนี้ คนที่คิดแบบนี้คนบ้าเท่านั้นบ้ากินเลสบ้าทันหาบ้าตารบ้าทานบ้าอกุศลหรือบ้าทำในความที่ไม่ดีเอกุศลหรือว่าคิดในสิ่งที่ไม่ดีไม่ตรงตามความเป็นจริจงนี่พูดแบบนี้ก็พูดแบบว่าพระพุทธเจ้าบอกอัตนาโจทยตตานันจจงกล่าวโทษโจยความชั่วของตัวไว้เสมอ นี่จำก็ไม่นะอย่าให้มีอะไรมันพลาดเข้อีกนี่พูดกันทั้งปีนะพาสิบที้มองแต่ตัวไม่ต้องมองชาวบ,บ้านให้รู้กฎรู้ระเบียบว,ว่าเราเป็นอะไรเราเป็นสมณะแปลว่าผู้สงบถ้าจุนจานมันก็ไม่ใช่สมณะแล้วเป็นเป็นสัตว์นาบายูมูเราเป็นพระแปลว่าผู้ประเสริฐ จิตเลว็ววาจาเรวใจเร็วมันก็ไม่เจ่พระเป็นสัตว์ในบ้านใน,ในรกนัองปริสติสมปัญญะของเรามีพิจารณาหาความจริงว่าไอ้น,นี่มันร่างกายมันอสกุกปกเป็นสมถะพอคิดว่านอกจากจะสกุกโปกแล้วมันไม่มีการทรงตัวถ้าเป็นคนก็เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงมันไม่เชื่อง เอาอกเอาใจมันทุกอย่างมันต้องการเปรี้ยวต้องการเค็มต้องการหวานต้องการเยน็นต้องการอุน่นต้องการเครื่องแต่งกายสวยสดงามหาให้มันทุกอย่างอยากจะอยู่บ้านแบบไหนจะนอนแบบไหนจะกินแบบไหนบริหารกายแบบไหนหาให้มันทุกอย่างขอไม่ให้มันแก่ขอไม่ให้มันตายขอไม่ให้มันป่วยมันยอมรับนับถือไม มันเชื่อเร,ร,ราหรือเปล่าก็รเปล่าไม่มีอะไรที่มันจะเชื่อเรานี่เป็นน้นว่าถ้าร่างกายที่มันมันเป็นเพื่อนที่รักของเราเราก็คบไม่ได้ต้องเลยคบมานานแล้วอันนี้ถ้าร่างกายนี้แหละเราควรจะคบมันต่อไปไหมมันมีอะไรบ้างในสภาในคุณสมบัติหรือว่าสภาวะของมันหนึ่ง เห็นว่าโสกรกเป็นปกติสองเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ทุกตัวไหนทุกว่าต้องเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาสามเลี้ยงแล้วมันก็ไม่จำให้มันส่งตัวมันก็ไม่ส่งตัวมันมีการสลายตัวไปเลยสุดนีพิจารณาหาความโสกบก จนกระทั้งเกิดนิพพายายนต้องทำให้ถึงนะไม่ใช่จะมานั่งฟังเฉยๆคำว่นนา,านิพพยานี้มีความเบื่อหน่ายหว่าร่างกายสกุกร่างกายเราร่างกายใครคนอื่นเหมือนกันหมดยาวตาไปติดทีด่รื่องอางคอนยาวตาไปติดเพี่แค่ผิวหนัง ตามองไปเจออพรอเครื่องประดับภาพก่อท้งสบายด้วยถ้าผิวหนังใจนึกล้วงเข้าไปภายในของร่างกายมองเข้าไปหาความจริงว่ามันสะอาดและสกปรกไปเห็นคนเห็นสัตว์นึกแบบนี้และก็นึกถึงตัวเองด้วยว่ามันมีสภาพยังไงเมื่อจิตใจทรงเห็นเห็นว่ามันมีสภาพสกปรกเป็นปกติเห็นคนเหมือนกับถุงอุจจาระเคลื่อนที่ นี่ม่ต้องมีอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติไม่ใช่เป็นนั่งภาวนากันนั่งพิจารณากินอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ทำงานอยู่มีความรู้สึกอย่างนี้เป็นปกติไม่ใช่ไปเอาเวลานั่งหล,ลับตานั่งหลับตานี่ถ้าอารมณ์ปกติมันไม่ทรงตามนี้ไปหลับตามนันก็ไม่ได้อะไรหลับทรงเด็ดเดี๋ยวคิดหน่อยคิดนี่พล่านไปหมด มันจะได้สร้างความยุ่งสร้างความเดือดร้อนนียถ้าดีกันสมุดคิดอย่างนี้สมดควบคุมกําลังใจของไอ้ตนเองทั้งหมดมันไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปสอนอะไรกันมันมีแต่คนดีทั้งหมดไอ้ที่เลวนั้นสแสดงว่าไม่มีไม่มีนิสัยความความเป็นคนมันมีนิสัยเป็นสัตว์นรกเป็นประจำ นี่เมื่อคิดถึงจุดนี้แล้วเราก็นำมีปัสนานยานตัวสำคัญเข้ามาใช้ว่าไอความอยากมีร่างกายเราอยากได้ร่างกายของคนอื่นมาประคับประคองการทะนุถนอมร่างกายนี้มันเป็นปัจจัยของความสุขก็เป็นปัจจัยของความทุกข์มันสุขกับทุกข์ด้วยมันทุกข์ด้วยหันก็้าไปจับสกายะกายสกายะทิกิตตัวนี้ตั้งพวบก,กันเลย ถ้าสมถะไม่ปัสนาตงรงกบท่านบอกแล้วนี่ว่าพระอนาคามีต้องมีอธทิจิตสิขกขาอาทิจิตสิกขาคืออารมณ์เป็นฌานทรงอารมณ์เห็นสภาวะอย่างนี้ตามความเป็นอยู่จริงอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เวลานั่งหลับตาตเวลานั่งหลับตาม่ไจะผลอะไรทรงจิตย่วาร่างกายคนและสัตว์สุขภพเห็นตามความเป็นจริงไม่ใช่นึกทรงเดช แล้วก็มาพิจารณาตามสภาวะของปัจนายานมาเรอร่างกายเราก็ดีร่างกายคนด้วยเอง็ดีมันสุปกปกหน่ารังเกียจรังเกียจสไมใช่นนั้รังเกียจในเกียจริ้จริงอารมณ์การมชันทา้าถูกกดลงไปด้วยอำนาจของสมถนะภาวนาเมื่อนายไม่มีความรู้สิกรักใคร่เพศแต่ระวังตัวน,นี้มันยังไม่ถึงขั้น ันโผลม่มาได้ตอนนี้ก็ประหัตประหารเรื่องน่ายกนิัพานาอย่างคือคากาสกาโยติถิธว่าร่างกายนี้นอกจากสุกปรโกแล้วมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเรามันเป็นเพียงธาตุสีธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟที่แสนจะสุกปรกแล้วไม่มีการทรงตัว มีการเกิดขึ้นในเบื้องตน้นแล้วมีความเสีย่ยงไปทนทงกลางมีการสลายตัวไปในสุดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ทุกอย่างไม่ได้เคยล้อมความสุขมาให้ใจเราเลยเมื่อมีร่างกายตั้งแต่เกิดถึงมันตายหาความสุขหนึ่งวินาทีไม่ได้มันสร้างสรรค์แต่ความทุกข์ตลอดเวลาฉะนั้นนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะไม่ต้องการร่างกายแบบนี้อีก จะไม่มัวเมาร่างกายอย่างนี้ต่อไปอาการใดๆที่จะพึงเกิดขึ้นกับร่างกายเราถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเราจะไม่ทาจิตหวัดหวั่นจักรอารมณ์ใดๆทั้งหมดที่จะพึงเกิดกับร่างกายถ้ามันกระทบอารมณ์ใจปล่อยมันไปตามสภาพเจ็บป่วยรักษาเพื่อเป็นการบรรเทาเวทนามันหายก็หายมันจะตายก็ช่างมันเป็นเรื่องของมัน นี่เป็นนว่าถ้าจิตสรงอาการอย่างนี้ได้มันจะแก่ก็ช่างมันจะป่วยก็ช่างมันจะตายก็ช่างมันจะเป็นลมเป็นแรงมียากินก็กินไม่มียากินก็นอนไม่ใชใช้ช่างมันไม่สนใจกับมันอีกอย่างนี้ท่านเรียกว่าสังขารเปิด้าย,ยานแล้วทรงอย่างนี้ให้ได้ดึกขาด โดยไม่มีการกำเริบกลับมาพอใจใรูปสมนมพันธ์ของเราองเขาต่อไปอย่างนี้ฉันเรียกว่าข้าหนาคามีมรรคเบื้องตนยังไม่หมดมรรคเป็นข้าหนาคามีมรรคเบื้องตนคือตัดกรรมชันทะได้ด้วยอาการอย่างนี้ในอย่างนี้ที่พูดไปแล้วจะไปวางทิ้งกันนะพูดให้ปฏิบัติกันอย่าไปรุ่มรามเข่าไ้รุ่มรมเขามันจะไม่มีโทษแต่ปัจจุบัน อเวจีนี้ที่เป็นนี่ไปสำหรับเราถ้าต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูล้ลมใจเข้าออกใช้คำบรรณาและพิจารณาตามอติญาสายจงกว่าจะดีในสัญญาบอกหมดเวลา